สวัสดีท่านผู้ชมชาวโลก ทีมสาวไทยก็ได้เข้ารอบ แปด ทีม ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เหนื่อยกันไหมล่ะ เชียร์ทีมสาวไทยมีให้ลุ้นตลอดเลย ไอตัวผมเองนี่ก็ลุ้นจนเกร็ง จนจะเป็นตะคริวอยู่แล้วอ่ะ ดีนะ ได้ไอ้นี่ช่วยไว้ได้ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องช่วยหายใจแบบพกพา ชาวโลกเขาก็จะเรียกว่ายาดม ก็ลุ้นแมตช์ที่ไทยเจอกับบราซิลอ่ะ เซตแรกนี่ก็ดูดูแล้วอ่ะ ไทยอ่ะแพ้แบบเหมือนจะขาดลอยเลย พอเซตที่สองเท่านั้นแหละ โอ้โห สูสีกันมากเกือบจะชนะ พอเซตที่สามอ่ะ ทีมสาวไทยอ่ะร้อนแรงขึ้นมา เอาชนะไปได้หนึ่งเซต แต่พอเซตที่สี่ก็ยังสูสีอยู่นะ สูสีกันมากคู่คี่กันมาก
Okay.
แต่สุดท้ายก็เป็นสาวบราซิล ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตอย่างมัน ก็ต้องขอบใจพี่เมกา ที่ช่วยตบสาวเยอรมันทำให้ไทยได้เข้ารอบ แต่ว่าเรามาด้วยโชคก็ใช่ หรือว่า มาด้วยฝีมือมันก็ใช่ เพราะว่า ปีนี้ VNL สองพันยี่สิบสอง สาวไทยเนี่ยเล่นได้เจ๋งมากเลย กว่าจะมาถึงจุดนี้ เราก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของนักตบสาวไทยเลยนะ เขาต้องทุ่มเทขนาดไหน โอ้ต้องซ้อมหนักมาก ต้องแบกรับความกดดันหลายๆอย่างเลย อย่างแมตช์ที่สาวไทยเจอกับอิตาลีน่ะ สงสารตัวลิเบโรอย่างจับใจเลย น้องสุภัตตา หน้าที่ของลิเบโรนี่ก็คือ รับลูกตบกับรับลูกเสิร์ฟอุ้ยมันมันเป็นงานหนักนะ และในแมตช์เนี่ยมันจะมีจังหวะจังหวะหนึ่ง มันเป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดขึ้น มันเป็นจังหวะที่อ่าอีกัวนูอ่ะเขาตบกระโดดขึ้นตบแล้วโอ้โหลูกเขาแรงมากร้อยสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงคิดดูนะ แล้วเจ๊อีกัวนูก็โอ้โหแม่นซะด้วยนะปากเขาให้เต็มหน้าเลยหน้าหงาย เนี่ยถ้าใครเคยโดนต่อยหรือว่าโดน ลูกบอลปาใส่หน้าจะรู้ดีเลยโอ้โหมันมันเจ็บมากเลยนะทั้งเจ็บทั้งมึนเลยล่ะ ด้วยน้ำใจนักกีฬานะเจ๊แกก็มุดตาข่ายข้ามไปฝั่งไทยเลย เข้าไปดูน้องสุภัตตา ก็คงจะห่วงใยแหละโดนเข้าไปเต็มๆเลยอ่ะ เนี่ยถึงได้บอกว่านักกีฬาเขาอ่ะทุ่มเทมากเลยนะแล้วก็ฝึกมาด้วยความยากลำบาก ถึงจะแพ้หรือชนะน่ะเราก็ควรให้กำลังใจกันไม่ใช่ว่าพอเขาเล่นแพ้แล้วก็ไปด่าเขา มีอยู่ทีมหนึ่งนะไม่ขอเอ่ยชื่อละกันทีมอะไรที่มันคันๆน่ะพอนักกีฬาเขาแพ้นะโอ้โหด่ากันใหญ่เลย นักกีฬาเขาก็มีหัวใจนะแสดงว่าพวกนี้ไม่ใช่กองเชียร์หรอกแสดงว่าเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ด อ้าวสุภัตตาโดนไปดอกหนึ่งแล้วบุ๋มบิ๋มว่าไงล่ะทีนี้ <laughs> ไม่เหลือหงายเงิบ ไม่เป็นไรชัชชุอรสาวแก่งลงเล่นทุกแมตช์ทุกนัดอ้าวแล้วกัปตันผู้ล่ะเป็นยังไงจะรอดไหม อ้าวรอดรอด มอบอยู่รอด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย ปีนี้สาวไทยเราโหดังระเบิดเถิดเทิงเลยบางคนก็บอกว่าเป็นลูกรักของ เอฟ ไอ วี บี โอ้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะ ก็ดูเอาเถอะสาวไทยนะมีเสน่ห์เสน่ห์ตรงไหนอ่ะ การเนี่ยการยิ้มนี่แหละ สาวไทยนะยิ้มเก่งยิ้มสวย ใครๆเห็นเขาก็ชอบอ้าว ชัชชุอรยิ้มสวยให้ดูหน่อยสิ นี่แหละเสน่ห์นางกวักกวักให้คนดูดูเป็นล้านๆเลยโอ้สุดยอดมากอัจฉราพรว่าไง อัจฉราพรก็ยิ้ม <laughs> สิ่งนี้แหละมันทำให้อ่าบรรยากาศในการดูวอลเลย์บอลมันแตกต่างถ้าสาวไทยได้ลงเล่นนะเอ แต่น้องคนนี้ก็ยิ้มสวยนะอิตาลี ว้าว เอาจบละคลิปนี้ก็ตามธรรมเนียมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีชาวโลก